เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 26 ห้องยาหลวงไม่มีสมุนไพรที่เจ้าต้องการ เสด็จพี่ของเขาได้ทำตามที่ให้สัญญาไว้กับชายาของเขาอย่างไม่บิดพลิ้ว3 วัน 1 หนจะส่งสมุนไพรมาที่จวนอ๋อง ข้าอยากได้สมุนไพรพิษ สิ่งนี้ข้าไม่มีวิธีเอามาจากห้องยาหลวง สมุนไพรพิษ เขาครุ่นคิดแล้วยิ้มอย่างนุ่มนวล วันทั้งวันเจ้าเอาแต่ทำความรู้จักกับพิษ ทั้งร่างล้วนคือพิษ เหตุใดก่อนหน้านี้ที่ตงชีจึงยังถูกผู้คนรังแกได้ ตั้งแต่แรกจนถึงบัดนี้ เขาก็ยังไม่ละความพยายามที่จะสืบเสาะความลับของนาง แต่นางยังคงรักษาความนิ่งเงียบไว้ดังเดิม แม้แต่ตาก็ไม่ชายมองมา ยิ่งได้ใกล้ชิดปรึกษาหารือกันมากขึ้น เพราะเรื่องของเจ้าเหยียน นางก็ยิ่งกำเริบเสบสาร ถึงกับละเลยคำถามของเขา รายชื่อสมุนไพรล่ะ พรุ่งนี้ข้าจะส่งให้เขา บอกให้เขาเตรียมของให้เจ้า ในที่สุดเขาก็เลือกจะประนีประนอม พรุ่งนี้ข้าอยากจะออกไปซื้อของนอกจวน เถ้าแก่เหวยมีร้านในเมืองหลวงหรือไม่ ข้าสามารถไปรับด้วยตัวเองได้หรือไม่ เห็นเขาตอบรับ เธอจึงจ้องมองและเอ่ยคำร้องขอ จวนอ๋องทารุณเจ้าหรือ ข้าไม่รู้เลยว่านอกจากสมุนไพรแล้ว เจ้ายังขาดข้าวของสิ่งใด เธอเม้มปากทว่าไม่ได้บอกเขา แท้จริงแล้วจวนอ๋องทารุณเธออย่างยิ่ง เครื่องประดับหยกล้ำค่า แป้งสีชาติ แป้งน้ำในห้องของเธอนั้น ล้วนเป็นเครื่องประทินโฉม ในวันแต่งงานซึ่งนำมาจากแคว้นตงชี เธอสามารถเอ่ยขอตำราแพทย์ หมากล้อม ได้จากพ่อบ้านเก๋อ แต่ของใช้ในชีวิตประจำวันของผู้หญิง เป็นหน้าที่ของไถหมัวมัวรับผิดชอบ ในเมื่อเขาขับไล่เธอมาอยู่เรือนด้านข้าง ฐานะพระชายาอี้ในจวนอี้หวังของเธอนั้น ชื่อยังมีอยู่ แต่ตัวตนนั้นไม่มีอยู่แล้ว แม้ไม่ได้ยินด้วยหูตัวเอง แต่เธอก็พอจะคาดเดาได้ จากคำพร่ำบ่นของเถาเอ๋อว่าคนรับใช้ในจวนอ๋องต่างแอบนินทาเธอ แต่2 วันมานี้ท้องน้อยของเธอเริ่มปวดหน่วง เธอมีความรู้สึกว่าเพื่อนสนิทกำลังจะมาเยี่ยมเยือนในเร็ววัน แต่เธอพลิกกล่องพลิกตู้ดูแล้ว ก็ไม่พบเจอของสิ่งนั้น ครั้นจะให้เธอไปขอจากไถหมัวมัว ไม่สู้ให้เธอออกจากจวนไปซื้อผ้าฝ้ายมาให้เถาเอ๋อทำให้ไม่ดีกว่าหรือ อีกทั้งหลายวันมานี้ เธอเห็นเถาเอ๋อหน้านิ่วคิ้วขมวด เมื่อสอบถามดูถึงรู้ว่ามารดาของนางป่วยไข้ เธอจึงวางแผนไว้ว่าพรุ่งนี้จะออกจากจวน และถือโอกาสพาเถาเอ๋อไปด้วยคำพูดของเขาไม่ได้รับคำตอบอีกเช่นเคย เขาคุ้นชินแล้วจึงไม่ได้ถามย้ำ กวาดตามองหมากบนกระดานแวบหนึ่ง แพ้ชนะแบ่งแยกชัดเจน เขาวางถ้วยชาในมือลง เก็บหมากสีดำสีขาวกลับคืน หากเจ้าชนะข้า พรุ่งนี้ข้าจะให้องครักษ์ไปส่งเจ้า พูดจบก็จับหมากสีขาววางลงบนกระดานหมากล้อมเสียงดังแปะ โมอิงซีไม่พูดไม่จา ดึกดื่นเที่ยงคืน ไม่นึกเลยว่าเขายังจะสนใจเล่นหมากล้อม อีกทั้งยังไม่เกรงใจ ไม่รู้จักที่จะถ่อมตนเลยสักนิด เลือกหมากสีขาวแล้วลงมือเล่นก่อน ในที่สุดเธอจึงเอ่ยถาม ท่านไม่ง่วง ส่างเมาแล้ว แต่ว่าข้าง่วงแล้ว โมอิงซีบอกแล้วปิดปากหาว เธอไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นหมากล้อมเป็นเพื่อนเขาในตอนดึกดื่นเช่นนี้ อีกทั้งหากเทียบระหว่างการแข่งขันหมากล้อมกับเขาแล้ว เธอชื่นชอบที่จะแข่งขันกับตัวเองมากกว่า ข้าคิดดูแล้ว ดูเหมือนเหวยอี่ฉิงจะออกจากเมืองหลวง เพื่อไปทำธุระ ครั้งนี้เป็นเวลาหลายวัน ถ้าหากพรุ่งนี้เจ้าจะไปร้านยาของเขา ข้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกให้เร็วหน่อย เพื่อไปบอกเขาให้ออกเดินทางช้าลง แต่หากเผลอนอนหลับเพราะเมาไม้จนลืมตื่น ไม่แน่ว่าเขาอาจออกเดินทางไปแล้ว เช่นนั้นเรื่องของเจ้าก็จำเป็นต้องล่าช้าออกไป มุมปากของเขามีรอยยิ้ม สองมือกอดอกพลางเหลือบมองนาง นางเพิ่งจะลุกขึ้น พอได้ยินเขาพูดเช่นนี้ ก็หันกลับไปมองจ้องเขา แม้ทั้งตัวเขาจะคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหล้า แต่ท่าทางเช่นนี้ไม่เหมือนคนเมา เห็นได้ชัดว่านี่คือกำลังข่มขู่เธอ ใคร่ครวญแล้ว สุดท้ายเธอก็ทรุดตัวลงนั่งอีกครั้ง มือคีบหมากสีดำจากกล่องขึ้นมา วางลงบนกระดานแรงๆ เขายิ้มรับ ในเวลาอันรวดเร็วก็ลงหมากสีขาวอีกครั้ง แรกเริ่มโม่อิงซีไม่ยินยอม ที่จะเดินหมากเป็นเพื่อนเขา แต่อย่างไรเสียเธอก็เป็นผู้หนึ่งที่ชื่นชอบการเล่นหมากล้อม ดังนั้นหลังเล่นก็กระตือรือร้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทว่าเดินหมากกับเขานับเป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่ง เขามีวิธีเดินหมากที่ไม่ให้โอกาสคนอื่นคิดหาทางแก้ได้ตั้งแต่แรก อีกทั้งระดับการตอบสนองของเขาอย่างรวดเร็ว พอหมากสีดำของเธอวางลง หมากสีขาวของเขาก็มักจะวางตามลงมาในทันที คล้ายกับคาดเดาถึงทางเดินหมากของเธอได้ตั้งนานแล้ว เป็นการเล่นหมากล้อมที่เธอรู้สึกเหนื่อยที่สุด ยิ่งนานเข้าทุกหมากที่ลงก็ยิ่งต้องใช้เวลาครุ่นคิดนานขึ้น ส่วนเขาก็ต้องอดทนมาก ชาร้อนถูกส่งเข้ามาใหม่เป็นครั้งที่สอง ขณะที่เธอกำลังครุ่นคิด เขาก็มิได้เร่งรัด แต่กลับนั่งลิ้มรสชาอยู่ทางด้านข้างอย่างเกียจคร้าน แพ้ชนะแบ่งแยกอย่างเห็นได้ชัด ไม่น่าแปลกใจเลยแม้แต่น้อย ที่เธอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เจ้าแพ้แล้ว เก็บหมาก เล่นอีกรอบ สายตาเขามองเห็นนางเปิดปากทำท่าอยากปฏิเสธ จึงชิงพูดหนึ่งประโยค จำไว้ ชนะข้าถึงจะได้ไป โมอิงซีจ้องกระดานหมากเขม็ง เมื่อครู่เธอเข้าใจชัดเจนแล้ว ความสามารถของตัวเองกับเขานั้นแตกต่างกันอย่างมาก เธอรู้จักยอมรับข้อด้อยของตัวเอง ครั้งนี้แม้ว่าจะเล่นทั้งคืน ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ข้าคงเล่นไม่ชนะท่าน ความหมายเธอคือไม่ต้องการทำงานที่ไร้ประโยชน์ โอ้ เจ้าดูถูกตนเองมากถึงเพียงนี้เลยหรือ ในเมื่อเจ้าว่าเช่นนั้น งั้นข้าให้หมากสีขาวกับเจ้าก็ได้ เขาพูดพลางผลักกล่องหมากสีขาวไปทางนางด้วยความสมัครใจ และยกกล่องหมากดำของนางมา ความแตกต่างในความสามารถของพวกเขา การลงหมากก่อนและหลังก็สามารถชดเชยได้หรือ 5 กระดาน ใน5กระดานนี้ หากเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ เจ้าสามารถหยุดได้ตามสบาย ถ้าหากไม่สามารถเอาชนะได้ เล่นครบ5กระดานแล้วเจ้าก็ไปได้ ได้ เธอพยักหน้า จากนั้นก็เริ่มเก็บหมากสีดำขาวบนกระดานด้วยตัวเอง เวลาผ่านผันไปเหมือนสายน้ำ ประมือกับเขาเธอไม่หวังผลชนะ เพียงวางแผนจะเล่นให้ครบ5กระดาน โดยไม่สนใจผลแพ้ชนะ ถึงอย่างนั้นกลับเริ่มแอบเรียนรู้วิชาอย่างจริงจัง พยายามจะเรียน1-2จากเขา เพื่อใช้เล่นกับตัวเองหลังจากนี้ ท้องฟ้ายิ่งนานยิ่งมืดลง อากาศยิ่งนานก็ยิ่งหนาวเย็น เธอสวมใส่เสื้อผ้าบางเบา ขณะที่ไตร่ตรองการวางหมาก ก็เผลอเอามือประกบกับแขนถูกันไปมา ถึงขนาดจามติดต่อกันหลายครั้ง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้นัก ตาจับจ้องกระดานหมากอย่างตั้งใจ เขาจิบชาร้อนแล้วปลายตามองแวบหนึ่ง คิ้วขมวดขึ้นเล็กน้อย กวาดตามองไปด้านนอก หิมะกำลังค่อยๆหยุดตกแล้ว กระดานสุดท้ายหมากสีดำของเขาถูกวางลง ทำให้เธอเงยหน้ามองอย่างสงสัย เพียงเพราะการเดินหมากของเขาครั้งนี้ ทำให้หมากของเธอที่ถูกล้อมรอบอยู่บนกระดานถูกเปิดออก หลังจากนั้นเธอบุกโต้กลับ คาดไม่ถึงว่าจะชนะได้ในกระดานนี้ นับแล้วปรากฏว่าชนะไปครึ่งหมาก จากนั้นเธอจึงเห็นเขาลุกขึ้นยืน ข้าง่วงแล้ว เธอกรอกตาใส่ รู้ว่าเขายอมอ่อนข้อให้ นี่ชัดเจนเกินไป ชัดเจนกว่านี้จะมีอีกไหม จากนั้นเธอก็มองเขาเดินออกไป ก่อนที่เขาจะก้าวเท้าออกไปด้านนอกห้องโถง ฝีเท้าพลันชะงัก แล้วเอ่ยโดยไม่หันกลับมามอง ช่วงเวลาเที่ยง หลังกินข้าวกลางวันเสร็จแล้ว รถม้าจะรออยู่ด้านนอกจวน จะมีองครักษ์พาเจ้าไป มู่อิงซีตอบรับคำหนึ่ง แล้วเก็บหมากบนกระดาน จากนั้นก็เดินออกจากห้องโถง เหยียบย่ำชั้นหิมะบางๆ ไปทางเรือนทิศตะวันตกท่ามกลางลมหนาว พระชายา ช้าก่อนเพคะ เธอหยุดฝีเท้า สาวใช้ผู้หนึ่งจึงวิ่งตามมาทันอย่างรวดเร็ว นางยัดร่มกระดาษน้ำมัน และเสื้อคลุมกันหนาวให้ ดูจากรูปร่างแล้วเป็นเสื้อคลุมของผู้ชาย พระชายา ท่านอ๋องบอกว่าหากท่านล้มป่วยเพราะอากาศหนาว ในจวนนี้จะไม่เรียกหมอให้ท่าน เช่นนั้น ไม่รอให้มู่อิงซีได้โต้ตอบ สาวใช้ก็หมุนตัววิ่งกลับไป เธออุ้มเสื้อกันหนาวยืนอยู่ที่เดิม ใบหน้าเต็มไปด้วยความงุนงง เสื้อคลุมกันหนาวยังมีกลิ่นเหล้าเจืออยู่ เธอคิดว่าน่าจะเป็นเสื้อกันหนาวที่โม่จิ่งอี้ใส่ตอนกลับมาที่จวน แต่ว่าตอนนี้อากาศหนาวมากจริงๆ เสื้อคลุมกันหนาวบนมือเธอช่างอบอุ่นเหลือเกิน ไม่มีวิธีอื่น ตัวเธอเล็กเกินไป เสื้อคลุมกันหนาวตัวใหญ่จึงลากพื้น อีกทั้งยังหลวมโพรกจนดูแล้วน่าตลกขบขัน วันรุ่งขึ้น หลังมื้ออาหารกลางวัน พ่อบ้านเก๋อก็มาที่เรือนทิศตะวันตก แจ้งให้เธอทราบว่ารถม้าพร้อมแล้ว มู่อิงซีจึงหยิบกล่องยา แล้วพาเถาเอ๋อออกจากจวนไป มู่อิงซีก้าวขึ้นรถม้า มองดูเถาเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างรถ แล้วยื่นมือออกไปหานาง ขึ้นมา พระชายา บ่าวเดินไปได้เพคะ เถาเอ๋อรีบร้อนโบกมือโบกไม้ส่ายหน้า นางตระหนักถึงฐานะของตนดี ไม่กล้าร่วมเดินทางโดยใช้รถม้าเดียวกันกับพระชายา เจ้าไม่ห่วงใยความเจ็บไข้ของมารดาหรือ รอให้เจ้าเดินไป ท้องฟ้าก็มืดพอดี เถาเอ๋อได้ยินเช่นนั้นก็เบิกตากว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ จากนั้นใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นตกใจปนยินดี ถามอย่างไม่แน่ใจ พระชายา ท่านจะพาบ่าวกลับบ้าน ไปเยี่ยมอาการของท่านแม่หรือเพคะ นางคิดว่าพระชายาเพียงให้นางออกจากจวน เพื่อติดตามไปซื้อของ คาดไม่ถึงว่าพระชายาจะมีความคิดนี้ เดิมข้าคิดจะไปรักษาอาการป่วยให้แม่เจ้า แต่ถ้าเจ้าไม่อยากไป เช่นนั้นก็ตรงไปร้านยาเลยแล้วกัน พระชายา บ่าวอยากไป อยากไปมากๆ เพียงแต่ในจวนมีกฎ ปีนี้บ่าวกลับบ้านไปแล้วหนึ่งครั้ง พูดถึงตรงนี้เถาเอ๋อก็หลุบตาลงต่ำสีหน้าเศร้าสลด นางได้ทำสัญญากับจวนอี้หวาง ขายตัวเป็นทาสนาน10 ปี1 ปีกลับบ้านได้หนึ่งครั้ง อีกทั้งยังกลับไปได้เพียง1 วัน ปีนี้นางกลับไปแล้ว ดังนั้นจึงได้รู้ว่ามารดาป่วยทว่านางไม่อาจกลับไปเยี่ยมเยียน ทำได้เพียงนำข้าวของมีค่าที่ตนมีทั้งหมด มอบให้น้องชายที่มาส่งจดหมายถึงที่ สั่งให้เขาเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินไปซื้อยา ตอนนี้เจ้าเป็นคนของข้า ข้าย่อมมีสิทธิ์ตัดสินใจแทนเจ้าได้ ขึ้นรถเถอะ เถาเอ๋อก้าวขึ้นนั่งบนรถม้า ควบคุมความตื่นเต้นภายในใจไว้ไม่อยู่ ได้แต่กล่าวขอบคุณมู่อิงซีไม่หยุด พอแล้ว ไม่ต้องขอบคุณแล้ว เจ้าตั้งอกตั้งใจดูแลข้าอย่างดี เรื่องแค่นี้ข้าสามารถทำให้เจ้าได้ มู่อิงซียิ้มบาง เธอไม่ใช่คนที่จะแลกใจกับใครง่ายๆ แต่หากไม่มีเถาเอ๋ออยู่ในโลกที่แตกต่างนี้ เธออาจไม่มีคนที่ดูแลใส่ใจด้วยความจริงใจเลยแม้แต่คนเดียวก็เป็นได้ พระชายาจะไปที่ใดพะยะค่ะ เสียงถามดังมาจากตำแหน่งคนขับ องครักษ์สองคนนั่งประจำที่ตรงนั้น คือสองพี่น้องตระกูลเหอ วิทยายุทธไม่เลว พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าของสามัญชน โมจิงอี้สั่งให้พวกเขามาดูแลเธอ หากไม่ใช่ได้ยินคำพูดเมื่อครู่ของพวกนาง พวกเขาก็คงจะนำรถมาตรงไปที่ร้านยาอี้เจิน เถาเอ๋อ บ้านเจ้าอยู่ที่ใด บอกพวกเขาไป เถาเอ๋อบอกชื่อสถานที่ พอได้ยินองครักษ์ทั้งสองก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ทูลพระชายา หมู่บ้านผูเถาอยู่เมืองใกล้เคียง ออกจากประตูเมืองทิศตะวันตก ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วยาม แต่ร้านยาอี้เจินอยู่ทิศตะวันออกของเมือง เถาเอ๋อใบหน้าเศร้าสลดลงทันที เอ่ยเสียงเบา พระชายา เช่นนั้น ไม่เป็นไร ไปหมู่บ้านผูเถา องครักษ์เห็นนางยืนยันเช่นนั้น ก็ทำได้เพียงทำตามคำสั่ง พาม้าไปทางประตูเมืองทิศตะวันออก นางให้พวกเขาแวะซื้อของบำรุง แล้วยัดของใส่มือเถาเอ๋อ จากนั้นก็เร่งให้รีบไปต่อ ออกจากประตูเมืองแล้วยังต้องใช้เวลาอีกเกือบหนึ่งชั่วยาม จึงจะถึงหมู่บ้านผูเถา รถม้าสวยหรูปรากฏขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ชาวบ้านต่างชะโงกหน้าออกมาดู คล้ายพบเจอสิ่งแปลกประหลาด เถาเอ๋อใบหน้าอิงอยู่ที่หน้าต่าง บอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านกับมู่อิงซีด้วยความตื่นเต้น ที่อยู่บนรถม้านั่นไม่ใช่ลูกสาวพ่อเฒ่าเถาหรือ ลูกสาวพ่อเฒ่าเถาหรือ ไม่ใช่ว่านางถูกส่งไปเป็นหญิงรับใช้ที่บ้านตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงแล้วหรือ มารดาของนางป่วย นางคงกลับมาดูแล ไม่เพียงได้กลับมาดูแล ยังได้นั่งรถม้ามา ข้าอยากรู้ว่าคนในตระกูลใหญ่นี่ยังรับคนรับใช้หรือไม่ ข้าจะได้ส่งลูกสาวไปบ้าง ถึงแม้แต่นั่งอยู่บนรถม้า โมอิงซีก็ยังได้ยินเสียงสนทนานี้ของชาวบ้าน จากการชี้ทางของเถาเอ๋อ รถม้าจึงหยุดลงตรงหน้าบ้านดินหลังเตี้ยหลังหนึ่ง รอบบ้านล้อมรั้วเลี้ยงไก่และเป็ด เมื่อได้ยินเสียงการเคลื่อนไหว เด็ก 3-4 คนก็พุ่งตัวออกมาจากในบ้าน คนโตดูเหมือนจะเกือบ10 ขวบ คนเล็กน่าจะเพิ่ง 3-4 ขวบ เมื่อเห็นเถาเอ๋อลงจากรถม้า ก็โผล่เข้ามารุมกอดนางทันที ท่านพี่ ท่านพี่ เถาเอ๋อกอดน้องชายน้องสาวด้วยความดีใจ พอนึกขึ้นได้ว่าผู้เป็นนายก็อยู่ด้วย และตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ นางจึงรีบร้อนวางพวกเขาลง พี่ขอไปดูท่านแม่ก่อน เหล่าเอ้อ เจ้าพาพวกเขาไปเล่น โม่อิงซีมองดูอยู่ทางด้านข้าง วูบหนึ่งเธอรู้สึกอิจฉา ในโลกปัจจุบัน เธอเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพี่น้อง ฐานะในโลกอดีตนี้ แม้ไม่ขาดพี่น้อง แต่ในความทรงจำของเจ้าของร่าง กลับไม่มีญาติสนิทแม้แต่คนเดียว ทั้งยังถูกพี่น้องรังแกอยู่บ่อยๆด้วย เถาเอ๋อ เมื่อครู่ของบำรุงที่ซื้อมามีของกินด้วย เจ้าแบ่งให้น้องชายน้องสาวของเจ้าเถอะ พระชายาของบำรุงเหล่านั้น มอบให้คนในครอบครัวเจ้า เถาเอ๋อโค้งคำนับขอบคุณ นางสะอึกสะอื้นด้วยความตื้นตัน มู่อิงซีเอ่ยเตือน เด็กโง่ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อาการมารดาเจ้าสำคัญที่สุด รีบพาข้าไปรักษานางให้เสร็จ จะได้รีบกลับเข้าเมือง เพคะ เถาเอ๋อเช็ดน้ำตา ตัดสินใจอย่างเงียบๆอยู่ในใจ ชีวิตนี้นางจะดูแลพระชายาให้ดีที่สุด อย่างสุดความสามารถ พวกเจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อน รอพวกเราออกมาค่อยกลับเข้าเมือง พะยะค่ะพระชายา โมอิงซีสั่งความกับองครักษ์ทั้งสองเสร็จ ก็เดินตามเถาเอ๋อเข้าไปในตัวบ้าน เถาเอ๋อ ด้านหลังมีเสียงเรียก จากนั้นเจ้าของเสียงก็เปิดรั้วไม้ไผ่เดินเข้ามา ทั้งสองคนหันกลับไปมอง มู่อิงซีได้ยินเถาเอ๋อเรียกท่านพ่อออกมาคำหนึ่ง ชายผู้นั้นรูปร่างสูงใหญ่ อายุน่าจะอยู่ในวัยกลางคน แต่ยังดูแข็งแรงล่ำสัน ท่าทางซื่อสัตย์ เขาแบกมัดฟืนกลับมาด้วย ในมือยังถือเสียม เสื้อผ้าหยาบๆบนร่างกาย มีโคลนติดอยู่ไม่น้อย ท่านพ่อ นี่คือเจ้านายของข้า พระชายาอี้ เป็นหมอเทวดา นางสามารถรักษาอาการป่วยของท่านแม่ได้ มีนางอยู่ต้องไม่เกิดเรื่องกับท่านแม่แน่นอน เถาเอ๋อรีบแนะนำมู่อิงซีกับบิดาของนาง พระชายา ข้าน้อยคารวะ พ่อเฒ่าวางมีดฟืนและเสียมลง กำลังจะคุกเข่า แต่มู่อิงซีรีบห้ามไว้ ท่านไม่ใช่คนของจวนอี้หวัง พบข้าไม่จำเป็นต้องทำความเคารพ หลังเอ่ยเตือนอีกครั้ง มู่อิงซีถึงได้เข้าไปในบ้าน บ้านหลังนั้นคับแคบมาก เต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆ วางอยู่จนแทบไม่มีที่ว่าง มีเตียงนอนซึ่งมีช่องด้านล่างไว้สุมไฟ ให้ความอบอุ่นหนึ่งหลัง บนเตียงมีผู้หญิงคนหนึ่งเอนกายนอนอยู่ ทั้งร่างนางห่มคลุมด้วยผ้าบางๆ ในเวลานี้ดูคล้ายตกอยู่ในสภาพหลับแบบไม่รู้สึกตัว พ่อเฒ่าเถาเดินไปข้างหน้าเขย่าตัวนางเบาๆ แม่แกแม่แก รีบตื่นเถอะ เถาเอ๋อกลับมาเยี่ยมเจ้า แม่เฒ่าเถาค่อยๆลืมตาตื่นขึ้น ตามด้วยเสียงไออย่างรุนแรง นางไออยู่พักใหญ่ถึงค่อยมีแรงขึ้นมา หันไปมองเถาเอ๋อด้วยท่าทางเหนื่อยอ่อน แม่เอ๋ย เถาเอ๋อพาหมอเทวดามารักษาเจ้า ท่านแม่ เพียงเถาเอ๋อเห็นมารดาที่กำลังป่วยไข้ ก็ยากที่จะกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา ครึ่งปีที่นางไม่เจอมารดา อีกฝ่ายผายผอมลงไปมากขนาดนี้ ทั้งใบหน้ายังซีดขาวด้วย เถาเอ๋อ เจ้ากลับมาแล้ว <coughs> แม่เฒ่าเถารวบรวมเรี่ยวแรง พยายามจะลุกขึ้นจากเตียง แต่กลับไร้ประโยชน์ เพราะการขยับนี้ทำให้อาการไอยิ่งรุนแรง ถึงขั้นต้องพักหอบหายใจ ท่านแม่ ท่านนอนเถอะ เถาเอ๋อรีบวิ่งมาด้านหน้า ประคองนางให้เอนกายพิงลงอีกครั้ง จากนั้นมู่อิงซีจึงเดินเข้ามาใกล้ และนั่งถัดไปจากนาง มุมผ้าห่มด้านหนึ่งถูกเปิด มู่อิงซีดึงมือของแม่เฒ่าเถาออกมา เพียงแต่โดนมือเธอก็ขมวดคิ้วฉับ ในฤดูหนาว มือของเธอถือว่าเย็นมากแล้ว แต่มือของแม่เฒ่าเถากลับเย็นยิ่งกว่า ใยฝ้ายในผ้าห่มผืนบางนี้แทบไม่มีความอบอุ่นหลงเหลือไม่สามารถให้ความอบอุ่นกับคนได้ก่อนหน้านี้เถาเอ๋ออธิบายเธอก็พอจะคาดเดาได้ถึงอาการป่วยของแม่เฒ่าเถาโรคชนิดนี้ของนางยิ่งต้องระมัดระวังเรื่องความอบอุ่นตอนที่เธอนั่งลงแม่เฒ่าเถาก็เริ่มไอไม่หยุดอีกครั้งนางไอไปส่ายหน้าไปยื่นมือออกมาดึงรั้งแขนเสื้อของพ่อเฒ่าเถาไว้แล้วเอ่ยกระท่อนกระแท่น พ่อแก <coughs> พวกเรามีเงิน ที่ไหนถึงเชิญ <coughs> ท่านหมอมา เร็วเข้าให้ท่านหมอกลับไป ฮูหยินเถาวางใจเถอะข้าไม่เก็บเงินหรอกโม่อิงซีเก็บความคิดในหัวไว้เอ่ยปลอบโยนอีกฝ่ายที่กำลังตื่นตระหนกจากนั้นก็ตรวจจับชีพจรให้นางผ่านไปครู่ใหญ่จึงดึงมือกลับถอนหายใจอย่างไร้เสียงเป็นอย่างที่เธอคาดไว้จริงๆเถาเอ๋อและพ่อเฒ่าเถาที่ล้อมอยู่ทางด้านข้างเห็นสีหน้านางจริงจังแต่ไม่เอ่ยถ้อยคำใดภายในใจก็ยิ่งร้อนรน พระชายา มารดาของบ่าวเป็นอย่างไรบ้างเพคะ อาการป่วยติดเชื้อทำให้ปอดอักเสบหากปล่อยนานไปจะกลายเป็นปอดอักเสบเรื้อรัง ปอดอักเสบคืออะไรสาหัสหรือไม่สามารถรักษาได้หรือไม่เพคะเถาเอ๋อไม่เข้าใจคำที่นางเอ่ยทว่าฟังดูแล้วรู้สึกเพียงช่างน่าหวาดกลัว ไม่ต้องกังวลไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสนี่เพราะปล่อยไว้นานเกินไปมีโรคต้องรีบรักษาให้ทันท่วงทีหากปล่อยไว้นานโรคภัยเล็กๆก็สามารถลุกลามกลายเป็นโรคภัยที่สาหัสเจ้าวางใจเถอะไว้ใจให้ข้าดูแลโม่อิงซีตบไปที่ไหล่ของเถาเอ๋อเบาๆจากนั้นจึงเปิดกล่องยาหมู่บ้านนี้ห่างไกลจากเมืองหลวงโชคดีที่เธอถามอาการทั่วไปของแม่เฒ่าเถามาก่อนหน้านี้จึงพอคาดเดาความเป็นไปได้มาบ้างก่อนออกมาจึงจัดเตรียมยาติดมาด้วยเธอเอายาแก้อักเสบที่ปรุงไว้ออกมาป้อนให้แม่เฒ่าเถามอบถุงยาหนึ่งอันให้เถาเอ๋อ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ